พวกเรากบ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Find the Pandas ใน part ที่สองนะทุกคนครับเฮ้
เอ้
เฮ้
ย
เราจะมาตามหาแพนด้าสุดอ้วนและก็สุดน่ารักกันต่อนะ
เย้
อืม
ซึ่ง part แรกนี่คือเราเล่นไปตั้งนานแล้วทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปค้นหาดูในช่องได้เลยนะ
เอ้
<chuckles> เฮ้ย
ย
เดี๋ยวก่อนเอเลี่ยน
ตอนนี้ทุกคนครับเราหาแพนด้าได้ทั้งหมดสามสิบสี่ตัวนะครับผมแล้วก็แพนด้ามีทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมนี่โอ้โหดูดิ
เออ เยอะจริง ๆ เลย
เออมันเยอะมากเลยนะไปเราไปหากันเลยดีกว่าไปทุกคนครับ Let's go อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะไปเลยไปหา
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่เคยเห็นอันนี้เลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ยแล้วก็มีแพนด้าตรงนี้ด้วยแพนด้าตกปลาเยอะแล้วนี่
อา ไหน โอ้โฮน่า
นี่มาเก็บตรงนี้
จึ๊บ
รักเชียว
เลย Fisherman Panda นะผมนักตกปลาแพนด้านะตรงนี้เอาล่ะมานี่เร็วๆโอ้โหนี่คือโซนหิมะนะครับผม
เฮ้ย
อะไร
นี่ฉันเจอแล้วเว้ย
เฮ้ยทางขึ้นแล้ววะเนี่ยดูสิ
เฮ้ย มีทางขึ้นด้วย ไง ขึ้นมา
เข้ามาดู
เฮ้ย
โอ้โหนี่คือแพนด้านอนตายหรือเปล่านี่
โอ้โฮ แข็งแล้ว
ฝังเป็นศพเลยเนี่ย
นี่ snow panda นะครับผมโอเคครับไปต่อเลยทุกคนพวกนายดูนี่สิลองมองตรงฟ้าดูนายเห็นตัวหนึ่งเว้ยมันลอยอยู่นะเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย เจ้ากบ ตรงนี้มันลงไปได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้นะฉันก็อยากลองลงไปดูอะลองลงไปดูสิเฮ้ย
<laughs>
อ้าวตายเลยมาดูในบ้านสิอาจจะมีก็ได้นะแพนด้าอาจจะหลบความหนาวอยู่ก็ได้ตรงนี้นี่มี
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเจ้ากบ
ฉันเข้ามาในตรงนี้ตรงไหนไม่รู้แล้วตรงนี้ก็มีหมีแพนด้าอยู่ตรงนี้ทุกคนครับโอ้อันนี้ก็เป็นแพนด้าตาหัวใจนะครับกำลังดูอะไรอยู่นี่โอ้กำลังดูอนิเมะอยู่แล้วนี่ทำอะไรได้ไหมตรงนี้ไม่น่าจะได้นะปิดทีวีได้ไหมไม่ได้นะครับผม
โอ๊ย ทำอะไรไม่ได้เลย
ไปเรากลับไปกันเถอะ
โอ้โฮ
อา โอ้โฮ <chuckles>
โอ้โฮ แออัดเหลือเกิน
โอ้ยโอ้ฉลามตัวอ้วนนะออกไปดิ
มันไม่ได้ติดฉันนะเว้ย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งออกมานะรอฉันก่อนที่ฉันออกก่อน
เฮ้ย
โอ้โหฉันยังไม่ได้ออกเลยนี่โอ้แล้วใครเขาสร้างทางตรงนี้มาวะเนี่ยโอเคเรียบร้อย
เฮ้ย พวกนายดูตรงนี้สิ เห็นไหม มีอะไรชมพู ๆ อยู่ตรงนี้ด้วย
เออนั่นสิลองคิดดูสิเฮ้ยฉันได้นี่มาว่ะคิดดู
เฮ้ ย
เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ย
มันคืออะไรอ่ะมันเป็นการ์ดเหรอ
เฮ้ย มันเขียนว่า Pink Card เว้ย
อาจจะไว้เปิดประตูอะไรก็ได้นะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเออเฮ้ยตรงนี้ก็มีสีแดงเปิดได้ไหม
โอ้โฮ
ทีวี
อันนี้มันทีวีไม่ใช่เหรอเจ้ากบ
น่าจะเปิดไม่ได้แล้วก็มีตัวนี้มีแพนด้าตรงนี้อ่าเกมเมอร์แพนด้าว่ะเอ้ย
เฮ้ย
กำลังดูกบเลี่ยนหลามอยู่หรือเปล่านะ
แล้วตัวกองไฟนี่ก็มีหนึ่งตัวนะถ้ามีขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะเป็น quest นะครับผมมาอ้าวมันเก็บได้เลยว่ะแต่ว่าเราสามารถกดให้
อา ๆอ้าว ไอ้ที่ทำงาน
ออ้าว
มันพิมพ์ได้ใช่ไหม Get out of my face แบบว่าประมาณว่าไปไกลๆฉันเลยประมาณเนี้ยโอ้แต่หน้าเขาแดงมากเลยนะเหมือนเขาโกรธอะไรมาก็ไม่รู้ไอ้ดูสิ
ดูจากสภาพน่าจะเพราะไอติมหกนะเจ้ากบ
โอเคเอาเป็นว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยแล้วกันนะไปเถอะไปตรงนี้ก็จะมีเป็นบ้านต้นไม้ตรงนี้นะครับผมแหมสูงๆอย่างนี้ปีนขึ้นมาดูซิมีอะไรรอเราข้างบนหรือเปล่านะโอ้นี่ไงเจอแล้วตัวนี้นะครับผม ปิ๊บ
โอ้โฮ
ลูกเอาแพนด้านะตัวนี้โอเค
เฮ้ยเจ้ากบเจ้าเลี่ยนนายดูบนฟ้านั่นสิมีแพนด้าโดดร่มด้วยเว้ย
เฮ้ย
โอ้ว้าวโอ้โหมันสุดยอดไปเลย
ว่าแต่เราจะไปเอาแพนด้าโดดร่มยังไงเนี่ย
เออนั่นสีมันสูงมากเลยนะปีนต้นไม้ได้ไหมนี่ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะให้มันมีไอ้นี่ว่ะ เฮ้ยมีอะไรไม่รู้ลอยๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันคือยานอวกาศใช่ไหมนั่น
ไม่รู้แต่ว่าฉันว่าเราต้องขึ้นนี้แน่นอนเว้ย
อา แล้วมันขึ้นไปแล้วเราจะเอายังไงเนี่ย
มันน่าจะขึ้นมาใหม่นะฉันว่าเพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งโผล่ขึ้นมาตอนฉันเดินมาไง
อ๋อ
อ๋อ
งั้นเรามาเตรียมตัวรอมาเลยแล้วกันนะมันอาจจะโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะรอตรงนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออแต่ฉันมองไม่เห็นว่ะ
เฮ้ย ฉันมองไม่เห็น
อ้าว
อ๋อน่าจะเห็นไม่เหมือนกันนะ
เฮ้ยไอแผ่นนี่ก็เป็นแพนด้าด้วยเว้ยเจ้ากบเจ้าเลี่ยน
เอ้ย
เฮ้ย เอาว่ะ
เอาว่ะ เอ้ยมาแล้วโอเคนี่ไง paper panda นะครับผมอันนี้แล้วก็มาเก็บตัวนี้ โอเค เอเลี่ยนเรามองตรงนั้นสีมาภูเขาแน่โอ้โหดูดิมีตัวอะไรไม่รู้โคตรดูเท่เลยไง
เฮ้ย
ในบ้านนี้มีอะไรไหมนี่มาดูซิ อ๋อมีตัวหนึ่งนะเฮ้ยแต่ว่าจะเก็บไม่ได้เหมือนจะเป็น
อ้าว
quest help me ให้หาพี่ชายของฉันหน่อยใช่ไหมโอเคกดชัวร์ไปก่อนแล้วกันนะทำ quest ให้เราไปหาเพนเพนแล้วก็ ice bear panda ใช่ไหม
โอ้โฮ ตรงนี้เป็นแท่ง ๆ ขึ้นไปด้วย
โอเคไปเลยเอเลี่ยนนำไปเลย
อา จึ๊บ
ไม่อ่ะเฮ้ย
จึ๊บ
เออเฮ้ย
โอ้ย อา จึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพวกนาย
จึ๊ บๆหือ
อะไร
ตรงนี้มีสวิตช์สีเขียวเว้ย
เดี๋ยวมันคืออะไรลองกดดูซิ เอ้าฉันได้กินการมา
เฮ้ยฉันก็ได้เหมือนกันทำไมเราได้
เฮ้ย
green card มาแล้ว pink card หายไปล่ะเนี่ย
เออนั่นสิแล้วจะทำไงล่ะทีนี้ค่อยไปเอาใหม่แหละแป๊บหนึ่งนะทุกคนนี่ตรงนี้มีแพนด้าลูกโป่งด้วย นี่มาเก็บนี่
อืม
บอลลูนแพนด้านะแล้วตรงนี้ก็โอเคมาทางนี้จิ๊บ
นี่
จิ๊บ จบปีนบันไดตรงนี้ทุกคนครับอ่า แล้วก็ไปทางโอ้ย
จืด
อันนี้ต้องวิ่งแล้วก็ชิดด้านนี้นะจิ๊บ
เฮ้ยเจ้าก
ไม่นะ
บโอ้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ยโอ้โห
อ้าย
ฉลามเซียนสุด ๆ ไปเลย
เออเซียนตกไปแล้วเฮ้ยเอเลี่ยนว่ะยืนเท่ว่ะเอาว่ะเอเลี่ยนไปเลย
อะจึ๊บ
เอเลี่ยนตก
เฮ้ยเจ้ากบ
<laughs> อะไร
ด้านหลังนี้มีทางขึ้นด้วยเว้ย
เออแป๊บนึงเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงขอโดดตรงนี้ก่อนขอตั้งสมาธิก่อน
เนี่ยขึ้นง่ายมากเลย
โอ้โห
เนี่ยเจ้ากบนายมาเอาอันนี้ก่อนก็ได้นะเว้ย
เออโอเคเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ข้างหลังนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ขึ้นมาทางนี้เจ้ากบ
โอเคเจ็บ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 ตรงนี้จะมีเป็นหลุมศพนะครับผมด้านล่างมีอะไรอ๋อมีแพนด้าตรงนี้ โอ้โหเป็นผีใช่ไหมนี่โอเคแล้วเข้ามาโดดตรงนี้ใหม่นะโอ้ตรงนี้ยากมากเลย
อะจืบ
เจ็บ
โอ้โฮ
เจ็บ
น่าหวาดเสียว
ไอ้เอาตกใจเลย
ร่วงอีกแล้วเฮ้ย
อา จ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊
ฉลามปีนได้แล้วว่ะ
ย
เฮ้ยฉลามปีนได้แล้วว่ะที่มาเออเอาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรของนายเนี่ยจะเกิบเฮ้ยขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยเอามา
โอ้โฮ
เป๊บ
โอเค เฮ้ยแล้วเราต้องทำอย่างนี้ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมจิ๊บ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เอเลี่ยน เจ้ากบนี่กระจอกจริง ๆ เลยเนาะ
เออไม่ top form เหมือนวันก่อนเลย
นี่จะเปลี่ยน อ่ะแล้วทุกคนเอาใจช่วยฉันด้วยนะฉันถึงตรงนี้แล้วเว้ย
อืมฉันรอรับอยู่เนี่ย
เฮ้ยพยายามเข้า
หนึ่งสองสาม เอ้
เฮ้
เฮ้ย
ย
ยโอ้โหตั้งนานเจฟทางนี้ใช่ไหมแล้วก็โอเคเก็บตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยเขียวๆเนี่ย
แพนด้าสายเขียว
เออแพนด้ากินนะครับผมแล้วมีตรงไหนอีกไหมนี่
นี่ตรงนี้
นี่ มีตรงนี้นะเว้ย
เข้ามาปุ๊บ
อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าว
ไม่มีอะไรในนี้นะซูมออกดูซิมีสายลุกด้านข้างด้วยไม่รู้ว่าคืออะไรนะตรงนี้ปีนได้เหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปีนได้มา
ปีนได้แล้วไปไหนต่อเฮ้ย
เฮ้ยทางลัดหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ไง rainbow panda ระดับ rare ด้วยนะนี่ไง
ได้อะไรข้างล่างนี่เฮ้ยเหมือนเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเราลงได้ไหม
ลงได้
ลงดูดิ อ๋อนี่ไงอ๋อมีตัวนี้ซ่อนอยู่
อา
<laughs> ฉลามผ่านหน้าฉัน นี่ไงตัวนี้ซ่อนอยู่ระดับอะไร uncommon โอเคตรงนี้ไม่ทางขึ้นไปนะโอเคเดินขึ้นไปเลยเพื่อนๆ จิ๊บ
อืม
และฉันเห็นว่าตรงนี้มันจะมีไอเป็นแพนด้าสีน้ำเงินเท่ๆด้วยนะที่ฉันเห็นกับเอเลี่ยนนะ
เอ้
เฮ้ย
ย
อยากเห็นขึ้นมาเลย
นี่ลองขึ้นมาดูตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตัวนั้นหรือเปล่านะนี่ไงตัวนี้โอ้โหโคตรเท่ดูสิ
โอ้
เฮ้ย
ย
แบบมันโคตรหล่อเท่หล่อเท่
นี่มันแพนด้ามังกรฟ้าหรือยังไงเนี่ย
เฮ้ย นี่โดดมาเลยระวังนะระวัง เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
แพนด้าเลอะโคลนนี่
นี่มันแพนด้าคลุกฝุ่นนี่นา
เอ้เขามีแต่หนุมานคุฝุ่น
เฮ้ย มีแค่นี้งั้นเหรอเนี่ยเจ้ากบ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงตัวนี้นี่มีหนึ่งตัวตรงนี้
แล้วตรงนั้นยืนทำอะไรเออ
เออนี่อันนี้คือตัวอะไรนี่ Crying Panda ทุกคนครับแพนด้าร้องไห้แล้วก็เหมือนจะมี quest ให้เรากดด้วยนะลองดูซิอ๋อเขามองวิวอยู่ทุกคนครับเอ
แล้วทำไมเขาถึงร้องไห้
มองวิวแล้วคิดถึงแม่หรือเปล่าแล้วเหมือนจะมีตัวอะไรไม่รู้ด้านล่างนี้ด้วยเว้ยตรงซอกนี่เห็นไหมเล็กๆไง
เฮ้ย จริงด้วยเจ้ากบ
แต่เอาไว้ก่อนดีไหมเข้ามาดูด้านนี้ก่อน
เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
เอาไว้ก่อนดีกว่า
นี่ไงด้านนี้มีตัวหนึ่งไว้ตรงนั้น
อะจึบเฮ้ย
เอ๊ะโอเคขึ้นได้อยู่ Miner Panda ทุกคนครับเป็นแพนด้าเหมืองนะ เอ้ยนี่นี่นี่เข้าตรงนี้ได้
อืม เฮ้ย
นี่เจอตัวนี้ caveman panda นะแพนด้านักถ้ำใช่ไหม
โอ้โฮ
มนุษย์ถ้ำสิยะกบ
เออเออมนุษย์ถ้ำเออนักถ้ำอะไรวะ
เออ เดี๋ยวตรงนี้มีรูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดู
เฮ้
อ้อ
เฮ้
ย
ย
ทางนี้ก็มีทางมาตรงนี้นะเรามาดูซิมันพาเราไปไหน
อะจืบ
เอ้ยนี่มีปีนตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยฉันว่านะการปีนเนี่ยจะทำให้เราไปเอาแพนด้ามังกรได้แน่นอนเลยเว้ย
โอ้ย
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละโอเคโดดเลย
เออ ไง
จืบเฮ้ย
เฮ้ย
งั้นฉันแวะมาเอาตัวนี้กันละกันนะนี่แพนด้าเล็กๆตรงนี้
เฮ้ย อย่าล่วง
ผมจะมาลองตัวนี้ใหม่ทุกคนครับอีกรอบหนึ่งนะเป๊บ เป๊บ เป๊บ ไอ้อะไรกันนี่
อาจารย์เฮ้ยถึงแล้วเว้ย
เฮ้ย
ไอ้จริงเหรอ
<laughs> โอ้โหแพนด้าระดับ epic dragon panda
เฮ้ยนายเอาไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
<laughs> ฉันขอชิงมาก่อนนะเว้ย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็โดดมา
เฮ้ย อ้า
ไม่นะ
ในเมื่อพวกนายโดดขึ้นมาไม่ได้ ฉันจะยืนเป็นเป้าหมายให้พวกนายโดดขึ้นมาแล้วกันนะเว้ย
เอ้ยเอเลี่ยนเราลองมานึกว่าแบบเราอยากกินฉลามย่างนี้
ใส่หางใส่หูโอ้โห
เฮ้ย
อ้าวโดนกินแล้ว
เฮ้ย
เอเลี่ยนถึงแล้วแหละ
ฉันถึงแล้วเจ้ากบ
ไอ้ทุกคนก็ฉันกดชีแบบนี้ไว้แล้วฉันก็เห็นแล้วลูกเขียวๆตรงใต้เหมืองที่เราไปดูกันก่อนหน้านี้ไง
ฮะ
เฮ้ย
ตรงไหนอะ
เออเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูแต่ตอนนี้ฉันขอผ่านตรงนี้ก่อนปิ๊บเต็
ได้
ได้เ
ม
เลย
ลย
เฮ้ยมันจะตกมันจะตก
โอ้โห
โอ้โฮ
เฮ้ยเกาะไว้เจ้ากบเกาะไว้
หวาดเสียว
เจ็บโอเคปีนมาทางนี้แล้วนี่ไม้เล็กไม้เล็ก เอ้ยอย่าเพิ่งตกดิว่าโอ้โหขาสั่นหรือไงเจ็บโอเคโอเค
เอ้ ย
หนึ่งสองสามโดดไปเลยมาแล้วแล้วฉันก็โดดตรง
เฮ้ ย
เฮ้ย
นี้โอเค
เฮ้
โอ้โห
โอ้โห
ย
ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นเออนี่เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายมาดูนี่ที่ฉันบอกนะไอตัวที่มันเขียวๆนะมานี่มานี่เร็ว
ว้าย ไหน มันอยู่ตรงไหน?
ฉันเห็นมันอยู่ตรงนี้เว้ยเหมือนมันจะทะลุอ่ะด้านนี้ใช่ไหมวะ
เฮ้ยฉันว่ามันอาจจะมีทางเข้าอื่นก็ได้นะเว้ย
นี่ไงนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยแม่ในลองมองทะลุดิมันจะมีช่องเนี่ยไหมเดินไปได้ไหมนี่มีไหมมีเดินไหมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้นะ
อืม ฉันว่าเอาไว้ก่อนดีกว่า
ไปหาตรงอื่นดีกว่าทุกคนครับไป ครั้งที่แล้วที่เราเจอตรงนี้เรายังไปเอาไม่ได้เลยนะสรุปมันขึ้นยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ย
นั่นด
ฉันก็ยังไม่รู้เลยเจ้ากบ
ิ
ปีนได้ไหมมีอะไรล่องหนไหมนี่
เฮ้ย พูดถึงล่องหนฉันเจอเลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงเออ นี่ขึ้นมาแล้วก็มาเก็บตัวนี้โอเคนี่ไงซากุระแพนด้านะครับผมโอ้โหดูดิโอ้สายตาเอเลี่ยนโคตรดีสมแล้วที่ตาเตอ
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้เจออะไรวะเนี่ยเอ้ย
อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ในบ้านจะมีใบสควิตเกมตรงนี้ <laughs> แล้วเราก็กดไป
เฮ้ย
แล้วมันก็มาสควิตเกมอ่ะ <laughs> ถ้างั้นเราก็จะโดดไปเลยแล้วกันนะเอ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
โอ้ ย
เฮ้ยถูกเฉย
ต่อไปใครใครจะเป็นคนเดิด
อันนี้แล้วกันนี่
เอาเป็นเรียนละกันเออเฮ้
เอ้ย
ย
โอเคแล้วฉลามแหละ
หลามโอ้โห
โอ้ย ตรงไหนอีก
เอาไง
ไอ้ตากบแล้วไง
กบ
เออตาฉันนี่หว่าฉันมาตรงนี้
โอ้โห กบแหล่อะเจิบ เออเฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
ขวา เอ้
เออ
เฮ้
ยเก็บเลยนี่
ย
แล้วมันจะมีตัวบนบ้านตรงนั้นด้วยนะคือเป็นยังไงดีวะเนี่ย
รู้สึกเหมือนฉันเจอแล้วเจ้ากบ
ว่าในบ้านมีนี่ด้วยทอเลตแพนด้านะ
เนี่ยเจ้ากบนายดูสิมันมีพื้นใสๆให้โดดข้ามด้วยเว้ย
ตรงไหนด้านหลังเหรอ
เนี่ยแล้วก็โยงไปถึงตรงนี้เลยน่ะเราอาจจะต้องออกมาจากตรงข้าวนะเว้ย
อืม
อ๋อลองดูโอเคมีบล็อกใสๆอยู่อันนี้แพนด้าปะเนี่ยเฮ้ยแพนด้าทำไมหน้าตามเปลี่ยนไปวะตรงนี้ดูดิ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่แพนด้านะเจ๊เกิบ
นั่นสิ
เอาล่ะอ๋อแต่ฉันเจอตรงนี้นี่ไงโอ้ทำเป็นเนียนเชียวนะนี่ดูสิ
ใช่ เออ
<laughs>
มันเป็นเนี่ยเป็นไข่เลย
เราต้องมาเหยียบบล็อกใสตรงนี้ใช่ไหมโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้ากบ
อะไร
ด้านหลังมีแพนด้าด้วยเว้ย
เอาล่ะโอเคไปดูเป๊ปโอเค farmer แพนด้านะครับผมแล้วก็มาโดดตรงนี้เลยแล้วกันนะเจฟ โอ้อันนี้ง่ายนี่ง่ายแล้วก็ต้องไปฝั่งนู้น
อืมแล้วก็กระโดด
โอเคเก็บตัวนี้เลยอ่าเซอร์ไพรส์แพนด้านะครับผมวันนี้
เฮ้ย
ตัวนี้บอกว่าแฮ่นายขึ้นมาได้ยังไงนี่โอ้กระโดดมาไงเออแวะเข้าบ้านนี้ซิบ้านนี้มีแพนด้าไหม
อ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
เออเฮ้ยอ้าว
มันมีแพนด้าอยู่นะ
แต่เราเข้าไม่ได้
เออนั่นไงมีทางเข้าลับหรือเปล่าเฮ้ยนี่คือ
เฮ้ย
เออเฮ้ย
อะไรเนี่ยเข้ามาดูซิ
โอ้โห ฉันว่าอันนี้แหละทางเข้าบ้าน
นี่เจอนีออนแพนด้านะ
สว่างเชีย
ทางเข้าบ้านใช่ตรงนี้เหรอไม่เห็นจะมีทางเข้าเลย
ฮะ อ้าวเอ้ยไม่มีจริงๆเหรอเนี่ย
อาจจะมีหน้าต่างให้เข้าได้เปล่า
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
นี่นี่นี่เข้าได้เข้าได้โหกระจกปลอมนี่เก็บเลยแล้วดูหน้าแพนด้าตัวนี้ <laughs> นี่มันญาติฉันหรือเปล่านี่เฮ้หน้าแบบนี้
โอ้โห โอ้ย เฮ้ย ฉันเห็นทางขึ้นอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตรงไหนวะเอเลน
ไม่ออกมาจากบ้านสิ
โอเคลองขึ้นมาดูซิ เจ็บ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 เข้ามาด้านในเจอกับเจ้าตัวนี้สีน้ำเงินบลูแพนด้านะครับผมโอเคไอ้แล้วดูนั่นสิจรวดเว้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
มาดูซิว่าตัวจรวดมีอะไรนะครับผมอันนี้เจอเอ้ยแพนด้าเหรอนี่โอ้เกือบจะเนียนนะตัวนี้รถแพนด้านะครับผม
แพนด้าพื้นถนน
เอ๊แล้วก็ตัวนี้มีเป็นประตูใช่ไหม เป็นลิฟต์เหรอ ไอ้กดปุ่มขึ้นมาด้านบนแล้วเข้ามาในจรวดอ๋อในจรวดก็จะมีเป็นปุ่มอะไรให้ไม่รู้ให้เรากดนะต้องใส่หมวกไหมนี่ ไม่ใส่ใช่ไหมกดได้เลยอ่ะฉันจะลองกดสตาร์ทดูนะ เอ้าคืออะไรอ่ะ
นายต้องกดสวิตช์ตามมันหรือเปล่าเจ้ากบ
ยังไงวะหรือต้องหาอะไรมาใส่เหรออ๋อนี่ไงพอกดแล้วมันเป็นสีฟ้า
เฮ้ย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
เอ้ยฉันคิดถึงบรรยากาศอย่างนี้สุดๆไปเลย
โอ้โห
อาจจะเจอแม่เอเลี่ยนก็ได้นะ
เอ้ยแม่ฉันไม่ได้อยู่ดวงจันทร์
อัดจืดโอ้โห
นี่เราเจอนี่แล้วตัวเลขโอ้แอสโทแพนด้าโอ้แล้วดูดีกว้างสุดๆไปเลยเว้ยดวงจันทร์เนี่ยแม่เอเลี่ยนครับอยู่ไหมครับเจฟโอเค
โอ้โห อาจืบอืม
ทางนี้ด้านบนจะต้องมีตัวอะไรอย่างแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวทำไมขึ้นมาไม่มีอะไรอ่ะ
นั่นสิไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
แถวนี้มีแพนด้าอยู่ไหมนี่มาดูซิอาจจะแอบหลังหินก็ได้นะ
แพนด้าจ๋าแพนด้าจ๋าอยู่ที่ไหนจ๊ะ
มีไหม ไม่เห็นว่ะ
เออไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยอาจจะไม่มีอะไรอยู่ก็ได้นะเว้ย
เออนั่นสิเอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็คลิปนี้เราหามาได้มีหกสิบห้าตัวแล้วนะตอนนี้
หาได้ประมาณสามสิบตัวเลยนะเนี่ย
แต่ยังมีพื้นที่อีกเยอะให้เราได้หาคือด้านหลังเราก็มีเห็นไหมเราก็ต้องไปหาเรื่อยๆนะถ้าใครอยากดู part สามทุกคนครับคอมเมนต์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไปเลยครับทุกคน
ไปแล้วั
ไปแล้วคร บ
บ๊ายบาย
บุยบุย